สวัสดีค่ะอีสานฝรั่งแฟมมีลี่ค่ะ พี่น้องสิพาเบิ่งดอกไม้ เบิ่งดอกไม้ งามคักงามแน่มึง เหลืองอุยหุยเลย งามบ่หมู่เจ้าว่า ว้ายมางามคักงามแน่ ปุ่มบักใหญ่เลยพี่น้องจ๋ามึงเนี่ย น่ะ ปุ่มบักใหญ่เลย ดอกไม้จังไหนจังมางามคักงามแน่แต่ น้องเบิ่งดอกไม้ มันงามคัก งามคักงามแน่พี่น้อง ดอกไม้ไหม นะ เจ้าว่างามบ่ มึงแน่ งามคักเลยเนาะ เอ้ยเกิดเองนี่นี่พี่น้องเกิดเองนี่เพิ่นบ่ได้ปลูกเด้นี่มันเกิดเอง พี่น้องจ๋า อีสานฝรั่งแฟมิลี่เอาสีเหลืองมาฝากนี่พี่น้อง มึงแน่ ดอกไม้ เกิดเองนี่พี่น้อง งามงามมึงแน่ เต็มเลยพี่น้องจ๋า งามคัก
Beim Bahnhof hinfahren, da kriege ich alles fertig.
สวัสดีค่ะ มาพี่น้องมาพาเที่ยวอยู่ลัว ได้จอยพามาเที่ยวพี่น้องจ้ะ ฝนตก <laughs> ฝนตกเด้อพี่น้องเด้อ ยายจอยว่าฝนสิบ่ตกออกมาฝนตก ยายจอยก็เลย นี่ เมืองที่พ่อใหญ่มาเฮ็ดงานเนาะพี่น้องเนาะ มันมีร้านขายเสื้อผ้า ร้านขายเสื้อผ้านะพี่น้อง โอ้ยฝนตกพี่น้องเอ้ย ฝนเลยมาตกนี่นะบัด ยายจอยว่าสิออกมาย่างมาพ้อฝนมัน ฝนตกเลย พี่น้อง ตีแต่ตัวจักน้อยก็เชฟ
Ja, aber kannst du nicht sehen.
เนี่ยเจนี่คือ โอ้ยตายตายตาย ฝนตกฝนตกแล้ว ปะปะปะกลับบ้านปะปะ กลับบ้าน เรเกนพี่น้องกะยายจอยจะได้กลับบ้านแล้ว สันฝรั่งฝากกดไลค์กดตามกดแชร์กดกระดิ่งให้ในเด้อพี่น้องเด้อฝนตกแล้วยายจอยสิเมียบ้านพี่น้อง สวัสดีค่ะ